คอร์สเรียนออนไลน์สร้าง Wallpaper มือถือสำหรับสายมูนะคะ ค่ะในขั้นตอนการทำแล้วก็โครงสร้างของ Wallpaper เนี่ยประกอบด้วยไพ่หลักนะคะเมเจอร์นะคะหรือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ2นะคะภาพรองนะคะตามเป้าหมายที่เราต้องการนะคะภาพรองคือไพ่ทาโร่นะคะซึ่งประกอบไปด้วย 3-4 ใบหรือมากที่สุดนะ5 ใบนะคะ3ก็คือสัญลักษณ์เพื่อเสริมดวงนะคะซึ่งมีหรือไม่มีก็ได้นะคะซึ่งในบทเรียนน่ะจะมีการอธิบายต่อไปนะคะ4สีมงคลนะคะและเลขมงคลตามวันเดือนปีเกิดซึ่งอาจารย์จะแจ้ง จะอธิบายนะคะตามขั้นตอนนะคะ5นะคะภาพพื้นหลัง background ที่เหมาะสมนะคะภาพพื้นหลังเนี่ยก็นำมาจาก wallpaper ของเรานะคะเพื่อที่จะให้ wallpaper มีพลังงานตามวันเดือนปีเกิดของเราตามที่เราต้องการนะคะ ที่การทำ wallpaper มือถือนะคะ ค่ะ1หาภาพหลักนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะตามที่ อธิบายไปนะคะ2ภาพรองตามเป้าหมายที่เราต้องการ3หาสัญลักษณ์ต่างๆเพื่อเสริมดวง4หาสีมงคลและเลขมงคลตามวันเดือนปีเกิดนะคะ5หาภาพพื้นหลัง background ที่เหมาะสม6นะคะเราจะสอนวิธีการสร้าง wallpaper ด้วยแอปพลิเคชัน Canva นะคะ7นะคะ ค่ะในคอร์สก็จะแจ้งนะคะว่าฤกษ์ที่เหมาะสมของแต่ละท่านเนี่ยนะคะที่ นะคะนำมาใช้เพื่อให้เราได้ตามต้องการนะคะ8นะคะเมื่อติดตั้ง wallpaper ของเรานะคะเราก็จะมีการจินตนาการในสิ่งที่เราต้องการนะคะวันละ5นาทีนะคะแล้วก็มีคำถามว่า ควรจะเปลี่ยนภาพตอนไหนนะคะก็คือหากเกิด ถ้าเกิน7วันยังไม่บรรลุผลเนี่ยเพราะว่าเราจูนพลังงานยังไม่ได้เนี่ยนะคะเราสามารถเปลี่ยนภาพได้นะคะ และถ้าเมื่อบรรลุ ตามต้องการแล้วนะคะค่ะเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะเดือนละครั้งนะคะเพื่อปรับเปลี่ยนพลังงานของเรานะคะที่จะซิงค์เข้ากับ wallpaper นะคะค่ะ การหาภาพหลักนะคะจากไพ่เมเจอร์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะในขั้นตอนนี้เราเรียกกันว่า soul card คือไพ่ประจำตัวของเรานะคะซึ่งหาจากวันเดือนปีเกิดของเรานะคะเช่นเกิดวันที่ 7 เดือนมิถุนายนนะคะคศ 1971 นะคะเราจะใช้คศนะคะถ้าเกิดเป็นพศของไทยเนี่ยเราก็จะลบกับ 543 นะคะเราก็จะทราบคศของเรานะคะเมื่อนำมาบวกกันทั้งหมดนะคะก็จะเป็นเลขประจำตัวนะคะอย่างเช่น เกิดวันที่ 7 นะคะ เดือนมิถุนาคือเดือน 6 นะคะ แล้วก็ปีนะคะ เราก็บวกกันทุกเลขนะคะ แต่ถ้าใครน่ะเกิดวันที่ 25 หรือ2ตัวเลขขึ้นไปเนี่ยนะคะ ก็จะนำเลขมาบวกกันด้วยนะคะ อย่างเช่นเกิดวันที่ 25 ก็2บวก5บวก6บวกปีเกิดของเรานะคะค่ะ เมื่อบวกกันแล้วเนี่ย นะคะ เราก็จะได้ตัวเลขนะคะ ถ้าเกินเลข 22 เนี่ย เราก็จะต้องเอาเลข 22 มาลบนะคะ อย่างเช่น 35 ลบ 22 นะคะ เท่ากับ 13 คือไพ่เดทนะคะ ไพ่ Soul Card ของคนนี้ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยนะคะ เขาได้จำนวน 22 นะคะ ก็คือไพ่ The Fool นะคะ เลข 0 และเลข 22 ก็คือ The Fool นะคะ แต่ถ้าเป็นเลข 1 ก็จะเป็น Magician นะคะ 2 ก็เป็น High Priestess นะคะ ก็จะเป็นเรียงตำรับของเลขของไพ่เมเจอร์นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ถ้าได้ The Fool เนี่ยนะคะ Soul Card ของเขาก็คือความหมายในทางบวกก็คือชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วจะพร้อมทำสิ่งต่างด้วยใจรักนะคะ แต่ด้วยพลังงานของไพ่เนี่ยนะคะยังไม่มั่นคงนะคะ อาจารย์ก็เลยขอแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนเป็นภาพใหม่ อาจจะเป็นภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งนะคะคอร์สก็จะสอนอธิบายต่อไปนะคะค่ะ ความหมายของไพ่เมเจอร์นะคะ The Fool นะคะ เป็นพลังงานของ ในทางโหราศาสตร์คือดาวยูเรนัสนะคะ ก็จะมีความเรียนรู้การสิ่งใหม่ๆนะคะ การทำนวัตกรรมใหม่ๆ คิดค้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีความกล้าพร้อมที่จะทำอะไรได้ทุกอย่างนะคะ The Fool คือคนที่สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างนะคะ แต่จะดีหรือไม่ดีเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เราก็ต้องมีไพ่เป้าหมายที่เราส่งเสริมกันนำมาประกอบนะคะถ้า ค่ะ ต่อมาคือไพ่ The Magician นะคะ เป็นไพ่หมายเลข1สำหรับผู้ที่เป็น Soul Card หมายเลข1นะคะ ในทางโหราศาสตร์ก็คือดาวพุธนะคะ ก็The Magician เนี่ยก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของทักษะต่างๆ มีความรอบรู้นะคะ เป็นผู้ที่เก่งนะคะ เชี่ยวชาญในเรื่องของการพูดนะคะ มีทักษะ แล้วก็เป็นคนที่ สามารถทำสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่ใช้ไพ่ใบนี้นะคะ ก็จะเป็นคนเก่งนะคะ สามารถทำอะไรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โดยเฉพาะนักพยากรณ์เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการ ใช้ไพ่ Magician นะคะ เพราะว่ามีความรู้ครอบคลุมทุกอย่างนะคะ มีทักษะการทำงานที่ดีนะคะ ไพ่หมายเลข2นะคะ Soul Card หมายเลข2ก็คือ The High Priestess นะคะ High Priestess เนี่ยสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ก็คือดาวจันทร์นะคะ มีความหมายถึงความลี้ลับความไม่แน่นอนนะคะ มีพลังงานของ ธาตุน้ำนะคะ ก็เป็นคนที่มีเซนส์สื่อจิตสัมผัสได้นะคะ นักพยากรณ์ก็จะ เหมาะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ที่เป็นสายไพ่นะคะ แล้วยังนอกจากนั้นเนี่ย High Priestess ก็ยังเหมาะกับงานเอกสารงานสอน งานดีไซเนอร์ งานออกแบบศิลปะต่างๆนะคะ ก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำงานที่ใช้ สื่อจิตเป็นสำคัญนะคะ ต่อมานะคะคือความหมายของไพ่The Empress นะคะ Soul Card ก็คือหมายเลข3นะคะพลังงานของ Empress เนี่ยก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับความรักนะคะ แล้วก็การเงินนะคะผู้ที่ใช้ไพ่ Empress เนี่ยนะคะก็จะทำธุรกิจในเรื่องของร้านอาหารนะคะร้านดอกไม้เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ก็สามารถมี การแต่งงานหรือมีบุตรได้นะคะ ถ้าผู้ที่ต้องการที่จะเสริมในเรื่องของความรักนะคะ ก็แนะนำหรือเรื่องการเงินเนี่ยก็คือไพ่ Empress นะคะ โอเค ต่อมาคือ Soul Card หมายเลข4นะคะ คือไพ่ The Emperor นะคะ Emperor ในสัญลักษณ์ของโหราศาสตร์ก็คือราศีเมษนะคะ เป็นราศีแห่งผู้นำเป็นผู้ที่ริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้ที่ ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ จับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องในเรื่องของบริษัทต่างชาติ ชาวต่างประเทศนะคะ แล้วก็บริษัทที่มีความมั่นคงนะคะค่ะ ในภาพเนี่ยนะคะ The Emperor เนี่ยถือแอปเปิลทองคำนะคะ ก็หมายถึงว่าเขาสามารถทำธุรกิจอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถมีการเติบโตก้าวหน้า ถ้าต้องการที่ทำงานบริษัทมั่นคง หรือว่าเจ้านายเนี่ยอุปถัมภ์เราเนี่ยก็จะแนะนำว่าเป็นไพ่ The Emperor นะคะ โอเค นะคะ ต่อมาคือไพ่หมายเลข5นะคะ Soul Card หมายเลข5ก็คือ The Hierophant นะคะ ก็หมายถึงพระสังฆราชนะคะ แนวโน้มของ ผู้ที่ได้เป็นไพ่สังฆราชเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความ ซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะ เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์นะคะ สามารถสอนนะคะ มีลูกศิษย์ลูกหาคอยให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ยังสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ปัดเป่าความทุกข์ของเรานะคะ ถ้า ตั้งไพ่ The Hierophant เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นพระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานพรความสำเร็จมาให้นะคะ แต่ถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็เป็นไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ ผู้ใหญ่ก็สนับสนุนนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ถ้าสมมุติว่าท่านไหนเนี่ยมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของการงานหรือในชีวิตเนี่ยนะคะ ก็แนะนำว่า The Hierophant เนี่ยตั้งภาพไว้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองด้วยค่ะ ค่ะ Soul Card นะคะ ต่อมาคือหมายเลขที่ 6 นะคะ คือ The Lovers นะคะ ความหมายของ The Lovers ก็คือเป็นผู้ที่มีเป็นที่รักของคนอื่น แล้วก็ ในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีความรักนะคะ มีความสุขสมหวังนะคะ แล้วก็เทวดาเนี่ยก็จะอำนวยพรให้ความรักเนี่ยมีความสำเร็จสดชื่นนะคะ อาชีพที่เหมาะกับThe Lovers นะคะ คืออาชีพที่พบปะคนอื่น อย่างเช่นการออกงานอีเวนต์ การเป็นเซลล์ การพบปะลูกค้านะคะ การทำงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ผู้คนก็จะให้การสนับสนุนนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าประสบความสำเร็จมาจาก การที่มีคนดังมารีวิวงานของเรานะคะ บอกต่อคนอื่นเนี่ยนะคะ ก็ The Lovers เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการที่จะมาตั้ง Wallpaper นะคะ ค่ะต่อมานะคะคือไพ่หมายเลข7นะคะ The Chariot นะคะ ค่ะใน The Chariot เนี่ยก็คือราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎแล้วก็มีภาพสฟิงซ์อยู่เนี่ยหมายถึงว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาการเดินทางไปที่ต่างๆนะคะอาชีพที่เหมาะเนี่ยก็คืออาชีพสจ๊วตนะคะเซลล์นะคะ หรือว่าผู้ที่เป็นเจ้านายที่จะต้องไปผู้บริหารที่จะต้องไปเดินทางนะคะ มีนักเรียนเคยถามว่า ไพ่ไหนที่เหมาะสำหรับการเดินทางปลอดภัยนะคะไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงการเดินทางที่ปลอดภัยด้วยเหมือนกันนะคะ ก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ต่อมาเนี่ยก็คือ The Strength นะคะ ก็คือไพ่หมายเลข8นะคะไพ่หมายเลข8น่ะ ก็คือราศีสิงห์นะคะ คนที่ตั้งได้ไพ่เนี้ยหมายถึงคนที่มีความมั่นใจมีความเป็นผู้นำนะคะ คิดทำอะไรเนี่ยก็จะมีการวางแผนซึ่งคล้ายกัน The Chariot นะคะ แต่ Chariot เนี่ยก็คือเป็นเหมาะสำหรับผู้ชายนะคะ Strength ก็เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ ถ้าใครที่ต้องการ ตำแหน่งการขึ้นตำแหน่งเลื่อนขั้นนะคะ มี power ในการทำงาน มีคนให้การยอมรับนะคะ ก็คือ The Strength นะคะ ค่ะต่อมานะคะก็คือ Soul Card หมายเลข9นะคะ คือ The Hermit นะคะ The Hermit นะคือราศีกันนะคะ มีความหมายในเรื่องของผู้ที่ต้องการที่จะ มีเป้าหมายในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ เพราะแบบกำลังแสวงหาความรู้นะคะ บางสำรับเลยเนี่ย The Hermit เนี่ยก็จะเป็นภาพคนตั้งใจเรียนอ่านหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องการสอบได้นะคะ หรือทำงานเป็นครูเป็นนักวิจัยเนี่ยนะคะ The Hermit ก็เหมาะสำหรับจะเป็น wallpaper นะคะค่ะ ต่อมานะคะก็คือหมายเลข10นะคะ Wheel of Fortune นะคะ ถ้าในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวนะคะ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยหน้าไพ่ก็คือดาวพฤหัสนะคะ หมายถึงการขยายตัว การมีโอกาสที่ดี การได้พบเจออะไรใหม่ๆนะคะทำธุรกิจใหม่ ธุรกิจมีการขยายตัวเจริญก้าวหน้านะคะ ในภาพเนี่ยก็จะมีการอ่านหนังสือมีเทวทูตทั้ง4นะคะ อ่านหนังสืออยู่ก็หมายถึงว่าถ้าคุณจะทำธุรกิจใหม่เนี่ยคุณจะต้องศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อน เพื่อที่จะทำธุรกิจนั้นๆ แล้วธุรกิจนั้นก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะอาชีพในหน้าไพ่ใน Wheel of Fortune เนี่ยก็คือทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ การทำธุรกิจใหม่ที่มีคนน่ะสนใจแล้วก็มีการขยายตัวไปถึงเมืองนอกได้นะคะ ต่างประเทศนะคะ โอเค นะคะ ต่อมาคือไพ่หมายเลข 11 นะคะ ก็คือ Justice นะคะ Justice เนี่ยคือราศีตุลเป็นราศีที่มี เป็นธาตุลมนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องการพูดการเจรจาสื่อสารด้วยนะคะ และยังหมายถึงการ เกี่ยวข้องกับงานราชการที่มีเป็นองค์กรใหญ่โตนะคะ น่าเชื่อถือนะคะ แล้วเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกฎหมายนะคะ ถ้าในช่วงนั้นเนี่ยจะต้องมีทำธุรกิจทำธุรกรรมเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายเนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ Justice นะคะ ที่ตามทั้งหมดนี้ก็คือจนถึงไพ่ number ที่ 11 นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะกล่าวถึงไพ่หมายเลข 12 ต่อไปค่ะ